อืม แต่รู้จังเลยว่าโอยาบิฮิเมะนี่ได้รับจดหมายหรือเปล่านะ
ジャック、
แจ็ค
待たせたわね。
ขอโทษที่ให้รอ
親指姫、
โอยาบิฮิเมะ
よかった。
ดีจังเลย
手紙読んでくれたんだね。
อ่านจดหมายนั่นสินะ
ま、
เออ
まあね。
เออ นะ
大事な話があるって改まって呼び出すなんて。
แต่ก็มีเรื่องที่ เรื่องที่จะคุยสำคัญบ้าบออะไรเนี่ย
うん。もういい加減、自分の気持ちをはっきりさせなきゃいけないと思ったんだ。
แค่คิดว่าผมต้องแบบว่าบอกความรู้สึกที่ผมอัดอั้นไว้อยู่ตอนนี้น่ะ
単刀直入に言うと、ご、告白というか。
แต่ว่าผมอยากจะขอสารภาพน่ะ
というかって何よ。
แต่ว่าอะไรเล่า
というかって。
บอกมาเลยสิ
はっきりしなさいよ。
ไม่ได้ยินนั่นน่ะ
ご、ごめん。
เออ ขอโทษ
つまり、君のことが好きだって伝えたかったんだ。
แต่ว่าผมอยากจะบอกว่าผมรักเธอน่ะ
前から言おうと思ってたのに、タイミングがつかめなくて。
อยากจะบอกมาโดยตลอดเลยแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสสักที
僕の誕生日の時も結局グダグダだったし。
โดยเฉพาะแบบว่าวันเกิดที่ผมควรจะบอกแท้ๆ
でも、
แต่ว่า
今日はちゃんと言うよ。親指姫、
วันนี้ผมจะบอกให้หมดเลย โอยาบิฮิเมะ
僕と付き合ってくれないかな。
แต่ว่าช่วยคบกับผมได้ไหมครับ
あ。
เอ่อ
あ。
เอ่อ
親指姫、
โอยาบิฮิเมะ
大丈夫？
เป็นไรเปล่าครับ เอ่อ
何考えてるのよ、あんた。
นี่คิดอะไรอยู่นะนายน่ะ
え？
เอ๋ เดี๋ยว ทำไมอยู่เธอถึงตะคอกใส่ผมอะ
今まで私、散々きついこと言ってきたじゃない。それなのに好きって、あんた エム なの？ド エム なの？
ที่ผ่านมาน่ะ จะเอาแต่ทำตัวนายนี่ ที่ผ่านมาฉันไปบอกกับนายไม่ดีแล้วนายยังชอบฉันด้วยเหรอเนี่ย นี่นายเป็นพวกมาโซเลยเนี่ยเป็นบ้ากันแน่น่ะ
ち、違うよ。
เอ่อ ไม่ใช่นะ
多分。
ฟังนะ
多分ですって。
ฟังนะเนี่ยนะ
そんな生半可な気持ちで、気持ちで。
มาสารภาพรักแบบนี้น่ะ แบบนี้
ごめん、
ขอโทษเลยครับ
多分じゃないから落ち着いて。
แต่ยังไงก็ตอนอื่นใจเย็นก่อนครับ
エム かどうかは別として、僕はそのままの親指姫を好きになったんだ。それだけは誤解しないで。
ถ้าเกิดแบบว่าการเป็นโซ การเป็นมาโซของผมนี่ทำให้คุณอายุกิน ทำให้คุณอายุบิฮิเมะนี่รักได้แล้วก็ผมก็ยอม
確かに言い方がきついところはあるけど、君の言ってることは大体正しいし、根っこには優しさがあるよね。
ถึงคุณอยากจะพูดอะไรไปแบบนั้น แต่ว่าลึกๆแล้วนี่ ผมรู้ว่าผมว่า ว่าคุณน่ะมีจิตใจที่งดงามมาก
う。
それに頑張り屋で面倒見が良くて
แถมจะเป็นคนที่พยายามอย่างหนัก
思いやりがあって、
แล้วทุกคนก็คอยจับตาดูโอยาบิไปด้วย
親指姫のいいところはたくさんあると思うよ。
คุณโอยาบิฮิเมะน่ะมีอะไรที่ดึงดูดเยอะแยะเลยแหละ
クラスは違うけど、いつの間にか
ถึงอาจจะไม่ได้อยู่ปีเดียวกัน
君のことばかり目で追うようになってたんだ。
แต่ว่ามันก็ทำให้ผมหยุดฝันไม่ได้เลยแหละ
何よそれ。
อะไรกันเล่า
そんな。
เอออย่าแปลกๆฮะ นี่ผมทำให้เธอโกรธเหรอ มาลองคิดกลับไปสิ ผมอาจจะพูดมากเกินไปก็ได้ แต่ต้องคิดให้ดีกว่านี้
あの、
เออ
ごめん。
ขอโทษนะ
困らせちゃったよね。
ทำให้โกรธสินะครับเนี่ย
それは、
เอ่อ
まあ。
ก็
やっぱり。
ว่าแล้วเชียว
本当にごめん。
ขอโทษจริงๆนะครับ
困らせたいわけじゃなかったんだ。
ไม่ได้อยากจะพูดอะไรแบบนั้นนะ
今のはなかったことにしてもいい？
หรือที่หรือที่ผมพูดไปเถอะนะครับ
え、
เอ๊ะ
ちょ、
แต่
ちょっと待ちなさいよ。
แต่เดี๋ยวก่อนสิ
何自己完結して勝手なこと言ってんのよ。
อยู่ๆก็พูดอะไรตามอำเภอใจเองเหรอวะเนี่ย
確かにびっくりしてちょっとだけ困ったけど、別に嫌だなんて言ってないでしょ。
ก็จริงอยู่ที่ฉันอาจจะชอบอาจจะไม่ได้ตั้งตัว แต่ว่าฉันไม่ได้พูดซะหน่อยว่าฉันไม่ชอบนี่
私だってあんたのこと好きなんだから。
ฉันเองก็ชอบฉันเองก็ชอบนายเหมือนกันนะ
え？
あ。
เออ
ほ、本当に？
จริงเหรอ
そうよ。
เออสิ
何よ、悪い？
อะไรเล่ามีปัญหาไง
いつもあんたにきつく当たっちゃうし、こんな時でもツンツンしちゃうけど、私は嘘はつかないわ。
ก็รู้อยู่ว่าฉันอาจจะแบบว่าทำพฤติกรรมที่โหดร้ายกับนายไปบ้างบางทีนะ แต่ว่าฉันน่ะไม่โกหกหรอกนะ
あんたのこと前からちょっと気になってたんだから。
แต่ว่าฉันน่ะคอยคิดเรื่องนายมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ
そ、そうだったんだ。
เอองั้นเหรอครับ
ありがとう。
ขอบคุณมาก
じゃあ、
งั้น
僕たち両思いってこと？
หมายความว่าพวกเราความรู้สึกเหมือนกันงั้นเหรอ
そんな改めて確認しないでよ。
あ、ごめん。
เออขอโทษด้วย
もうすぐ謝るのも禁止。
โอ้ยหยุดขอโทษแล้วน่ะ
私のか彼氏になるんだったらもっと堂々としてなさいよね。
ถ้าอยากจะเป็นแฟนกันแล้วก็น่ะ อย่างน้อยนี่อย่าอย่าเขินอะไรง่ายอย่างนั้นสิ
彼氏。
แฟนงั้นเหรอ
そうだね。
นั่นสินะ
君の彼氏にふさわしくなれるように頑張るよ。
เพื่อแฟนเพื่อเป็นแฟนที่ดีนะ ผมจะพยายาม
そ、そうよ。
เออ
それでこそ
แบบนั้นแหละ
私の彼氏よ。
นะ แฟนฉันน่ะ โอโยบิฮิเมะขอร้องให้พวกเราทั้งหมดนี่มาเชียร์ทีมวอลเลย์บอล เธอไม่ได้อยู่ที่ line up เธอไม่ได้อยู่ที่ line up เท่าไหร่ เธอไม่ได้อยู่ในรายชื่อนะ แต่ที่อย่างนั้นนี่เธอนั่งอยู่ที่นั่งกับผม
いけー、ケツコ
โอเยบิฮิเมะนี่รู้วิธีที่จะแบบว่า รู้วิธีเชียร์กับผู้คนนะ
ー！ん？
หืม
ちょっとジャック、
เดี๋ยวก่อนแจ็ค
何ぼーっとしてるのよ。
นั่งเหม่ออะไรอยู่น่ะ
あんたもちゃんと応援して。
เอ้า รีบเชียร์พวกเขาเลยเข้า
ああ、
อ๋อ
うん、ごめん。
ขอโทษด้วย
親指姫があんまり一生懸命だから、つい見ちゃってた。
แค่แบบว่า เห็นคุณอายุเชียร์แล้วนี่ก็เลยแบบว่าละสายตาแป๊บนึงน่ะ
え？
เอ๊ะ เออ
何よ、
อะไรเล่า
私なんか見たって面白くもなんともないでしょ。
เออมาจ้องฉันอย่างนี้นี่คงไม่ได้คิดอะไรหรอกใช่ไหมล่ะ
うーん。
อืม
面白いとか面白くないとかじゃなくて、気がついたら君に目がいっちゃうっていうか。
แต่อย่างนั้นอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าไม่ไม่รู้แหละแต่ว่าผมว่าหยดจ้องคุณโอยูบิไม่ได้เลยแหละ นะอยู่ๆนี่คำอย่างนั้นออกมาจากสติของฉันออกมาจากความคิดของฉันจริงเหรอเนี่ย
な、な、何臭いこと言ってるのよ。まったく。
แต่แต่อะไรของนายเนี่ยวันนี้เนี่ยให้ตายสิ
う
เออ
やっぱり臭かったか。
ว่าแล้วเชียวแปลกๆจริงด้วยนะ
それより応援よ、応援。
ยังไงก็ตามเถอะเอาเชียร์เชียร์
いけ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 、ケツコ。
เธอน่ารักมากเลยเนี่ย
あ、次、うちのサーブよ。静かに。
อ่ะพวกเราได้เสิร์ฟต่อไปแล้วเงียบหน่อย
はい。
ครับ ดูเหมือนว่าเธอจะอินมากกว่ามาแบบว่าเดทกับฉันอีกเหรอเนี่ย แต่คิดว่าเนี่ยจะเหมือนเดทซะอีกแต่คิดว่าคิดผิดนะเนี่ย
まあ、
อ่า
部活にも一生懸命な親指姫だからこそ好きになったんだけどね。
ความทะเยอทะยานของโอเยวิฮิเมะที่มีให้กับทีมนี่ชอบจริงๆเลยนะ
何か言った？
นี่พูดอะไรเปล่าน่ะ
っていうか、また私のこと見てたでしょ。
นี่นายอะจ้องมาที่ฉันอีกแล้วใช่ไหมอะ
ごめん。
ขอโทษด้วย
なんていうか、
ยังไงดีล่ะ
本当に全力で応援してるのが伝わってきて、いいなって思ってたんだ。
มันยากที่แบบว่าไม่จะไม่จ้องเธอทุกครั้งที่แบบเชียร์น่ะ
な、何よそれ。
อะไรกันนั่นน่ะ
まあ、褒め言葉として受け取っておくけど。
โอ้ยดูเหมือนว่านี่คงต้องสั่งสอนเรื่องมารยาทกันสักหน่อยละ
背を伸ばすことがバレーボール部に入った一番の目的だと思ってたから、ちょっと意外だったな。
ตอนแรกผมคิดว่า ตอนแรกผมคิดว่าโอเยบินี่โอเยบิฮิเมะนี่เข้าทีมเข้าเล่นวอลเลย์บอลเพื่อจะทำให้ตัวเองโตขึ้นสิแต่ว่าตกใจมากเลยนะเนี่ย
あいた。
前にも言ったでしょ。
บอกแล้วไงล่ะ
今は純粋にスポーツとしてバレーボールが好きなの。
ว่าไม่ได้ให้สูงขึ้นแต่ว่าฉันชอบกีฬาวอลเลย์บอลน่ะ
確かに始めたきっかけは背が伸びればいいなって気持ちだったわ。
ก็จริงอยู่ที่ตอนแรกอาจจะรู้สึกอย่างนั้นนะแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วล่ะ
でも今はそんなの二の次よ。いざやり始めたらバレーに夢中になっちゃった。レギュラーにはなれなくても応援するだけでも楽しいの。
เมื่อฉันเริ่มขึ้นแล้วนี่ฉันก็หยุดไม่ได้หรอกนะอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นตัวจริงนะแต่ว่าอย่างน้อยฉันก็รักเหมือนกันแหละ
そうだったんだね。
นั่นสินะ
そ、それに
แล้วก็
今日はあんたも来てくれてるし、
วันนี้ได้มีนายมาด้วยน่ะ
試合には出れなくても
ถึงแม้ฉันอาจจะไม่ได้เล่น
あんたが隣にいるんだって思うといつもよりテンション上がっちゃう。
แต่ว่าแค่ได้อยู่ข้างๆนายนี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันแล้วล่ะเออนั่นคือการยืนยันใช่ไหมว่าเธอมีความสุขที่ผมมาด้วยน่ะแต่อย่างว่าแหละหัวใจผม
かわいい。
น่ารักจัง
は
ฮะ
え、
เอ๊ะ
いきなり何言ってるのよ。
อยู่ๆพูดอะไรมาเนี่ย
あ、ごめん。
เออขอโทษด้วยตายสิเหมือนกับไปเหยียบกับระเบิดอย่างไม่รู้สิ
かわいいとか言われたら変に意識しちゃうでしょ。緊張して応援に集中できなくなったらどうするのよ。
ก็บอกน่ารักก็ได้อยู่แล้วแต่แบบนี้นี่ฉันก็เชียร์ไม่ได้กับดีนี่ถ้ามันส่งผลขึ้นมาจะเป็นยังไงเล่า
えーっと。
เออคือ
ああ、もうとにかく変なこと言ってる暇があったらあんたもしっかり応援するのよ。
โอ๊ย เดี๋ยวก็ตามเธอนะหยุดพึมพำอะไรได้แล้วนะแล้วก็ตั้งใจเชียร์กันเถอะนะ
いいわね。
あ、わかった。
เออเข้าใจแล้วล่ะ
頑張れー、ケツコー。
ไปเลยบลอนไฮ
声が小さい。
เอ้ยเสียงเบาไปแล้ว
は、はい。
<laughs>
あーよかった。今日の試合、ケツコの圧勝だったわね。
อ้ายเหนื่อยจังเลยเนี่ยพวกเราบทขยี้อีกฝ่ายได้เละเลยน่ะ
うん、
เออ
きっと君の応援のおかげだね。
ขอบคุณการให้กำลังใจของเธอเลยนะ
いや、ひゃくパーセントうちの学校の実力でしょ。
ไม่ทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือทีมของพวกเราต่างหากล่ะ
あはは、
อ่าฮะ
現実的だね。
แม่ยังเป็นพวกที่เอาจริงเอาจังเหมือนเดิมเลยนะ
あ、こういうこと言うなんて可愛くないやつだって思った？
แต่ว่าเรื่องที่แล้วความเรื่องที่อยู่ความเป็นจริงของฉันนี่มันไม่น่ารักเหรอ
そんなことないよ。
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
それに、親指姫がそういう言い方をするのは今に始まったことじゃないしね。
เออจะถ้าจะพูดอย่างนั้นแล้วก็ผมว่าตอนนี้คือชินแล้วล่ะนะ
悪かったわね、ツンツンしてて。
ขอโทษแล้วกันน่ะ
まあ後半はあんたもしっかり応援してくれたし、それに免じて許してあげるわ。
เออฉันก็แบบดีใจนะที่นายพยายามแต่ให้กำลังใจด้วยเพราะนี่คือเรื่องนี้จะปล่อยผ่านแล้วกัน
あ、もうあんたの家に着いちゃったわね。
อ๋อ
私の家あっちだから、
บ้านนายแล้วสินะเนี่ย
ここまででいいわ。
ที่บ้านของฉันน่ะอยู่อีกทางนึงอ่ะไปเจอกันนะ
ううん、
อืม
このまま送っていくよ。夜道を女の子一人なんて危ないからね。
เดี๋ยวผมพาเดี๋ยวผมไปส่งนะ ปล่อยให้เด็กผู้หญิงคนเดินไปคนเดียวไม่ได้หรอกนะ
え？
เอ๊ะ
そんなことしなくていいわよ。
ไม่ต้องทำอย่างนั้นก็ได้นะ
心配性なんだから。
ไม่ต้องเป็นห่วงขนาดนั้นก็ได้
ダメだよ、
ไม่ได้หรอกนะ
送ってく。
อย่างก็ตามเถอะ
君は女の子なんだから、もっと警戒心を持たないと。
เธอน่ะเป็นผู้หญิงนะ เพราะงั้นคือต้องระวังให้มากกว่านี้สิ
警戒心って言われてもね。
ถึงจะบอกว่าระวังก็เถอะ
気持ちはありがたいけど、私は本当に一人でも大丈夫よ。
ก็ยินดีหรอกนะ แต่ว่าฉันน่ะไม่เป็นไรหรอกนะ
いや、
ไม่
そういうわけにはいかないよ。
เรื่องแบบนั้นผมปล่อยผ่านไม่ได้หรอก
物騒なことも多いんだし、用心に越したことはない。
ถ้าเกิดจะไม่รู้ จะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะมีใครอยู่หรือเปล่านะ วันนี้คือระวังไว้ก่อนดีกว่าเสียใจน่ะ
だから、いいって言ってるでしょ。しつこいわよ、もう。
ก็บอกแล้วไงว่าไม่เป็นไรนะ เลิกจุกจิกได้แล้วนะโห
仮に私に何かあったって、あんたのせいじゃないのに、
อีกอย่างหนึ่งถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับฉันนี่ไม่ใช่ความผิดของนายซะหน่อยนะ
なんで送っていくなんて面倒なことしたがるのよ。
เพราะงั้นนี่คือไม่ต้องไปส่งก็ได้นะ
そんなの、親指姫が好きだからに決まってる。
เรื่องนั้นน่ะก็เพราะว่าผมรักโอเยบิฮิเมะล่ะ
す
อืม <chuckles>
好きだから心配もするし、少しでも一緒にいたいって思う。当たり前だろ。
ผมเป็นห่วงเพราะว่าผมรักเธอแล้วที่อยู่กับเธอน่ะ มันก็แหงอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
な、なら言わせてもらうけどね。
งั้นฉันเองก็จะพูดเหมือนกัน
私だってあんたのことが好きなのよ。
ฉันเองก็รักนายเหมือนกันแหละ
好きだからこそ、いちいち家まで送らないといけない面倒なやつとか思われたくないの。わかった？
ฉันน่ะรักนายมากนะ แต่ว่าฉันน่ะไม่จะต้องการปฏิบัติแบบเป็นเด็กนะ เข้าใจไหม อืม เงียบ เอ้ย
僕たち、だいぶ恥ずかしいこと言い合ってなかった。
นี่พวกเราพูดอะไรที่แบบว่าไรยังอายไปแล้วทีนะเนี่ย เออ
冷静になってみると、そうかも。
พอแต่มาคิดดูอีกทีแล้วนี่ นั่นสินะ
なんだなんだ、喧嘩か？
อะไรอะไรอะไรเนี่ยนะ ทะเลาะกันเหรอ
どうしよう、誰か来る。
เออแย่แล้วสิ มีใครกำลังมา
ひとまず僕の家に入ろう。さあ、早く。
เป็นอย่างกันตอนอื่นเลย เข้าไปที่บ้านของผมก่อนเถอะ เร็วเข้า
はあ、
เฮ้ย
これで一安心。
ตอนนี้ก็โล่งใจไปแล้ว
あんたの近所の人、野じ馬根性丸出しみたいね。
นายเนี่ยมีเพื่อนบ้านที่หนวกหูเหมือนกันนะ
<laughs> そうかも。
<laughs> ก็น่าสินะ วันนี้พ่อแม่นี่ไปพักร้อนด้วยสิ แล้วก็ลามันเซลนี่เออออกไปตั้งแคมป์ เออหมายความว่าตอนนี้ผมอยู่กับโอยาบิฮิเมะสองคนสองต่อสองงั้นเหรอ
あ、あの、
เออคือ
緊急避難で僕の家に入っちゃったけど、
แค่แต่ว่าเข้ามาซ่อนในบ้านในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นแต่เดี๋ยวไปส่งบ้านทีหลังนะ
後でちゃんと送ってくから。多分、さっきの人も誰もいないって分かったら、すぐ家に戻るだろうし。
เมื่อกี้นี้ข้างบ้านน่าจะเห็นว่าไม่มีใครแล้วแหละ น่าจะกลับไปแล้ว
別にいいわよ。
เออไม่เห็นเป็นไรเลยนี่
いいって。
ไม่เห็นเป็นไรเหรอ
送られるくらいなら、ここでもっとあんたと一緒に。
อยากจะส่งฉันขนาดนั้นก็ฉันอยู่ที่ดีกว่า
って、
เอ๊ะ
私ってば何言ってんのかしら。
นี่ฉันพูดอะไรของมันเนี่ย
なんかあんたといると調子狂っちゃうみたい。
โถ่เอ้ยพออยู่กับนายแล้วนี่ฉันคิดตรงๆไม่ได้เลย
ごめん、
ขอโทษนะ
少ししたらすぐ帰るから。
เดี๋ยวฉันกลับแล้วล่ะ
ぼ、僕も、
ผมเอง
まだ君と一緒にいたいな。
ก็อยากจะอยู่กับเธอให้นานกว่านี้น่ะ เอ๊ะ
その、
แต่
君さえ良ければ
ถ้าไม่ว่าอะไรแล้วก็
部屋に上がっていかない？
แบบว่าขึ้นไปที่ห้องผมไหม
変なことしないでしょうね。
ถ้าไม่ทำอะไรแปลกๆอะนะ
し、し、しないよ。
เออไม่ทำหรอก <laughs>
<laughs> そんな慌てないでよ。
ไม่ต้องตื่นตูมขนาดก็ได้นะ
ちょっとからかっただけ。
แค่ล้อเล่นน่ะ
で、でも
แต่ว่า
別にあんたとなら。
ถ้าเป็นนายแล้วก็
え？
เอ๊ะ
と、とにかく
เออยังไงก็ตามเถอะ
お言葉に甘えて部屋にお邪魔しようかしらね。男の子の部屋って初めてだわ。
เดี๋ยวขึ้นไปดูที่ห้องของนายแล้วกันนะ ฉันน่ะไม่เคยเข้าไปที่ห้องผู้ชายมาก่อนด้วยสิ
あ、
อะ
でも部屋が汚かったらぶっ飛ばすわよ。
ถ้าห้องกลิ่นเหม็นมองโซขึ้นมาไหร่แล้วก็ตันหน้าแกแน่
多分大丈夫だよ。
ผมว่าไม่เป็นไรหรอกครับ
多分。
คิดว่านะ <laughs>
それなら私が判定してあげる。
ถ้าอย่างนั้นก็ถือว่าผ่าน
覚悟しておくことね。
โอเค เตรียมตัวเตรียมใจไว้เถอะ